ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
โบว์ แวนด้าไม่อายทำกินขายน้ำพริกสู้ชีวิตหลังเสี่ยจงสวัสดิ์ยื่นข้อเสนอให้เป็นเมียน้อยแลกกับเงิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาท เชื่อว่าหลายคนยังจำได้ดีสำหรับพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีสหวงศ์ที่ต้องบอกเลยว่ากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นของเจ้าตัว แต่ก็กลับล้มลงป่วยด้วยไข้เลือดออกเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเสียชีวิตในที่สุด เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สร้างความสะเทือนใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ มีประชาชนจำนวนมากร่วมไว้อาลัยการจากไปให้กับปอทฤษฎี อีกทั้งทางด้านโบแวนด้าแฟนสาวของหนุ่มปอที่คบหาดูใจมานั้นก็ยังได้ออกมาเปิดตัวลูกสาวน้องมะลิพาขวัญสหวงศ์ลูกสาวคนเดียวของหนุ่มปอ ซึ่งในขณะนั้นถือว่าเป็นเรื่องฮือฮาอยู่พอสมควร ซึ่งก็ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา แต่ด้วยความน่ารักของน้องมะลิทำให้มีบรรดาแฟนคลับหลงรักกันอย่างมาก และก่อนหน้านี้สาวโบก็ปรี๊ดแตกเมื่อเมเซียมาขอเลี้ยงดูสาวโบพร้อมเสนอเงินเดือนให้มากถึงเดือนละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท โดยสาวโบได้ระบุข้อความว่าเตือนภัยนะคะ ใครเจอข้อความลักษณะนี้อย่ากดอ่านและตอบโต้นะคะ อาจเป็นข้อความผู้ไม่หวังดีค่ะ และอาจเป็นอันตรายกับตัวเราค่ะ ขอโทษนะคะ ไม่รับงานแบบนี้ค่ะ เก็บเงินคุณไว้ดูแลตัวเองและครอบครัวจะดีกว่า แฮชแท็ก โจรโซเชียล งานนี้เสี่ยใจสามก็มีเงื่อนไขที่ยื่นให้กับโบแวนด้าโดยแลกกับการเป็นเมียน้อยพร้อมเงิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาท โดยเสี่ยจงสวัสดิ์นั้นได้ขอเลี้ยงดูสาวโบแวนด้าแบบภรรยาลับ โดยเสี่ยจงสวัสดิ์ได้นัดสาวโบแวนด้าตรวจโรคที่โรงพยาบาลชื่อดัง หากตรวจผลออกมาเป็นปกติพร้อมโอนเงินมัดจำก้อนที่หนึ่งทันที ล่าสุดสาวโบแวนด้านั้นก็ไม่อายทำกินขายน้ำพริกสู้ชีวิตหลังเสี่ยจงสวัสดิ์ยื่นข้อเสนอให้เป็นเมียน้อยโดยงานนี้สาวโบก็ไม่สนเงินสกปรกได้โพสต์ข้อความระบุว่ารับออเดอร์ช่องทางเดียวนะคะ ไลน์ ไอ ดี หม่ำแซบนะจ๊ะพี่